ช่วง เอส เอ็ม อี Startup Thailand
คุณผู้ชมคะ การที่เราจะเลือกซื้อเสื้อผ้ามาสวมใส่ทั้งที ก็ต้องหาให้ตรงใจเรามากที่สุดใช่ไหมล่ะคะ บางทีก็ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง เลือกยากจริงๆเลยค่ะ วันนี้รินจะพาคุณผู้ชมมาดูธุรกิจผลิตเสื้อผ้า ที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตของคนยุคนี้ได้ จะน่าสนใจขนาดไหนตามรินมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมพีรพัฒน์ปริชาติปรีชานะครับ เป็นผู้บริหารบริษัท Doshirt.net นะครับ บริษัทของเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับเอ่อตอนเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่ามีพื้นฐานจากทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็เคยทำโรงเรียนสอนตัดเย็บเสื้อผ้ามาก่อนนะครับ เราก็เลยมาสานต่อธุรกิจนะครับ ในการผลิตที่เราผลิตได้ครบวงจรนะครับ พอเราผลิตครบวงจรเนี่ย ในการควบคุมคุณภาพนะครับ ในการควบคุมระยะเวลาในการผลิตนะครับ แล้วก็ในการควบคุมต้นทุนเนี่ยควบคุมสามอย่างนี้จะทำให้เรามีจุดเด่นจุดแข็งเหนือคู่แข่งครับผม ในปัจจุบันนี้นะครับเนี่ยเราเราได้ที่ปรึกษาเป็นธนาคารออมสินนะครับ ได้มาช่วยเราทางด้านเงินทุนนะครับทำให้เราขยายงานได้นำเข้าเครื่องจักรที่ทันสมัยได้นะครับ เราได้เข้าร่วมโครงการของธนาคารออมสินก็คือ เอส เอ็ม อี Startup ตรงนี้มีประโยชน์มากๆกับ เอส เอ็ม อี นะครับผม เพราะว่าทำให้เราเนี่ยสามารถได้เงินทุนในต้นทุนดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ ได้มาขยายงานนะครับทำให้เรามีกำไรเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขยายกำลังการผลิตได้มากขึ้นด้วยครับ
เพียงแค่คุณมีความคิดดีๆ และลงมือทำ คุณก็สามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดของคุณแบบนี้เสมอค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ